สวัสดีครับ จอมยุทธเสี่ยวหลงเป่า วันนี้พามาปราบปลาครับ เดินทางมา สู่ศึก ไก่แน่จังน้อย หอดปทุมว่าปีโอแมนว่าปีปทุม12 คนครับ น้องหนึ่งไรหนึ่งงาน12 คนคนละ1,420 บาทครับ ให้เสียงภาษาไทย โดยจอมยุทธเสี่ยวหลงเป่า มาเบิ่งกันว่าป่าสิหลายปานใด ตามไปเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ ยังไม่ทันได้เวลาครับเป็นกำลังกุลีก็จอเอาไม้ขึ้นทำความสะอาดหนองครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12บ่กูข้างพี่ แม่น12อยู่มุมนั่นละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับผมกำลัง ถูกต้องถูกต้อง กำลังไล่เลี่ยง ตำแหน่งครับผม กำลังไล่เลี่ยงตำแหน่ง แต่กำลังทำความสะอาด ชายโยสุดรอ น้องไส้ผมครับ <laughs> บุญกองว่าไงบุญกองก็มานะครับ ตาซอก็มา เห็นไกลๆนั่นก็คงจะเป็น ปลาหารละครับ ปลาหาร พอสันในแซม สีน้ำดีครับผม สีน้ำน่าจะดี สีน้ำงามเลย เราจะเอื่นว่า สีน้ำสีปนิน น้ำประมาณจัก เมตร 40ครับ เมตร 40 เซน ปลากับปีกลัวๆครับผม ปล่อยเดือนมีนา ปีที่แล้ว ปลา10,000 ตัว มาลุ้นกันว่ามันสิเหลือหลายมาเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันเนาะ ครับผม12 คนนับจากฟังตั้งตาซอนี่1 2 3 4 5 6 7 8นั่งเอกครับนั่งเอก นั่งเอกครับ โคตรพระเอก ตาสันแนมอยู่พุ่น มื้อนี้เขาได้แชมป์มาสองหนอง แชมป์ของกองปราบปลาสองหนอง คือนายแซมกับสังแก้ว มาเบิ่งว่าเพิ่นสิ ลังตำแหน่งแชมป์ของเพิ่นได้คือเก่าบ่
ฝากถึงสรญาตินะ
สักแก้ว สักแก้วยกมือนะ ครับผมแชมป์กองปราบปลาอีกน้องหนึ่ง แซมแซมแซมยกมือนะ นี่สองคนครับอยู่ข้างกันเลยครับผม มาเบิ่งว่าไผสิรักษาแชมป์ขาดอีกคนหนึ่งครับ แชมป์ของกองปราบ ก็คือสังหน่อง เพิ่นบ่ได้มา
คนกองว่าสุเพง
เพิ่นยังยากอยู่ เพิ่นติดธุระครับผม
ผู้ใดล้มแชมป์บักแซมได้มื้อนี้ให้เอ็มร้อยขวดหนึง ผู้ใดชนะบักแซมมื้อนี้ให้เอ็มร้อยขวดหนึง แซม แม่เดิมพันตัวเด้อผู้ใดชนะตัวได้ให้เอ็มร้อยเพิ่มขวด
ใกล้แล้วครับใกล้จะถึงเวลาหน้าที่ระทึกใจแล้วล่ะ เอาห่างแหห่างแห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หนึ่งจังตอก เสาอยู่
มั่นใจบักแซมนะ เก่งบ่ย่านย่านแต่ซ่า
เร็วๆเด้อเฒ่าเพิ่นเว้าใส่แล้ว
เก่งบ่ย่านย่านแต่ซ่า ซ่าซ่าคือเสือหานต่อให้
เดี๋ยวตาสอต่อเสาเข็มก่อนจะเข้ากัน เป็นการยืนแพร่ เทือแรกของตาสอครับ มันหมานตั้งแต่แพร่จอมยุทธพิละไป เดี๋ยวเด้อห่างแหก่อน เอาพื้นเดียวซะก่อนเอาพื้นเดียวซะก่อน
มาขายน้ำกันในตัว
เอายืนขึ้น หนึ่ง สองสาม นาทีระทึกใจไหมล่ะครับ จวด โอ้ย เอา
เอาเบิด
จะไปเป็นไผล่ะครับ
ถามบ่ปากว่าแต่มันถือเหีย ตายว่าบาดว่าดอกเหียปลาสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องบุญกองซะก่อน โอ้โห
ปลานั้นน่ะตอนนี้น้อยสินั่น เจอคว้างไม้อีกแล้ว
เสียม กับสักแก้วสักแก้ว
โอ้ ยตั้งแก้วสักคือไหนเนาะกู
ยกมือยกมือยกมือโอ้โห
ปลาเจ๊ก
ดอกแรกเฮ้ย
เอาเสียเอ็มว่าไอ้ปลาเจ๊กกักกักเมื่อนี่
คักแต่ว่า
โอ้ยปลานิดหน่อย
อ้าวเบิ้ง กองปราบอีกคนครับ
ทำไมปลาไม่ใหญ่
อุ้ ย
ถึกได้หลายนะแถวเอ้ยนี่รุ่น
เบิ่งชัยโยเบิ่งชัยโย
โอ้ อ้ายข่อยแม่งก็ได้หลายทบาท
เอาตัวใหญ่ๆคือเมียเจ้าของแม่บุญสัน
โอ้ยปลาสัน ดึงกันมาโยดึงกันมา ปาด
ตายแล้วปลาตัว
ฮ่าฮ่าฮ่า
โลบางเจ๊ก
5-6 ตัวโลคุณตัวเนี่ย
นี่นะรุ่นนี่นะ ดี
12 ตัวโลคุณเด้อเนี่ย
ปวดครับตอนนี้ปวดมึงตาสอตาสอ โอ้ย
โอ้ตาก็ได้หลายชะตา
เอาเก้าเส้นบ้านก่อนเท้าตัดก่อน
ขนาดหาเส้นนี่แหละครับ หาหกเส้นปลา
ผู้ใดล่ะพ่อใหญ่เลี้ยงบ่ เอ๊ะ
คักคักคัก
ชุดเจ้าของอย่างนี้พ่อใหญ่เลี้ยงเจ้า
ตัว กะสิน้อยอยู่ครับแต่หัง ส่งสิได้หลายแน่ หาหกเส้นนี่แหละครับผม เบิ่งดอกนั่นครับ เต็มแห่ยาเลย ดอกที่สองครับ มาเบิ่งว่าดอกที่สองสิ ขึ้นลายบันได หล่นเผาเด้อตะกวางเด้อ
ปดตั้งใจปดปลาคุยอยู่หันละ จ้าแม่นั่งยังขายกับข้าวอยู่บ่ จ้าปลานิ่นใส่น้อยมีเยอะแยะจ้ามื้อนี้ จ้า
ดอกนี้ เสี้ยนกวางแล้วบ่หมัน
คือบ่เอาเท่าไรหลายๆแน่อยู่
ได้ไปเบิ่งแคม เบิ่งแคมเขาเบิ่งแคมเขา ในแซมครับ
เฮาขอพรรษาเฮาบ่กิน
เบิ่งว่าสิได้หลายปานใด ดอกสองครับนี่ดอกสอง โอ้ย ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
ปดแหนั่นหันหน้าไปทางเมียแน่หัน หันหน้าเข้าป่าหูใดนั่งเบิ่งอยู่หัน
เสี้ยนค่ำครับ
จ้าอีหลากินตาไปลูก
เสี้ยนค่ำเสี้ยนค่ำ เสี้ยนค่ำยโส
พ่อนมได้ยังไปส่งมือ
ปลดประทันแล้วนะเสี้ยนค่ำ
นี่แม่อยู่น้องป่าแม่ม่วน
อ้วนขึ้นและบ่
<laughs> อย่าว่าลูกจ้าไปแล้ว
เอาขึ้นมาใช่โยขึ้นมา
กักตัว
อีหลาจะกินหลายแล้วลูก นั่นเห็นว่าเห็นพ่อว่า
ดอกสองครับอันนี้ก็ดอกสองกัน ถึงว่านสองดอก
มันก็เลยอยู่ใกล้ฟัง
อ่ะพ่อเดี๋ยวบาทสอง
จ้าเดี๋ยวซื้อส่งไปให้ดอกจ้า
ปลาใสก็มีครับปลาใสก็มี ครับตอนนี้คือมีปลาใสน้ำ หนึ่งสองสาม แหแดงเพื่อน เสียแรงฤทธิ์บ่ ไม่ปลาหารหมดแห้งว่าคือวานมาแตกกันนี่
เสือหามีแต่ดงออกจากดงคนดงเพราะซ้ำนั่น เบิ่งแต่ซ่องผมเลย
ปลาหารหมดแห้ง <laughs> ออกจากดงจากป่าบ้างกัน ครับผมมาเบิ่งแหแดงแรงฤทธิ์เพิ่น เส้นกรอง แห่งทวัด อ้าวค่อยปลดไป ตัวน้อยตัวใหญ่ผสมกันไป
เอาคือว่าถือแค่เท้า
ตัวน้อยอยู่ครับปลาตัวน้อยอยู่ ตัวน้อยแล้ว ใจบ่ดีเลยผู้ว่านก็ได้ตัวน้อยไร
มันพอถึงแล้ว
ปลาสว เบิ่ง แหแดงอีกแรงฤทธิ์เพิ่นอีกรอบหนึ่ง จวด <laughs> คือไว้มองทางนี่ ตาสอ รอบที่สี่ ดอกซี่ครับแหพื้นนี่ อ้าว ถืออยู่ครับมันตัวน้อยมาเบิ่งแหแดงเพิ่นไหม แน่
น้องห้าหมู่11ซ้ำเหนียวได้เนาะ นั่นน่ะ
ฮะ
น้องหมู่ห้าไปเบิ่ง
โอ้ใหญ่กว่านี้อยู่
ปล่อย2 เดือนกว่า
<laughs> ได้ไม่มานำ ผู้เพิ่นหมานกับหมานอีหลีเด้หมานได้ แหเพิ่นบ่ได้ว่านป่าก็มีว่านได้แต่ไม้นะ เบิ่งชมปลาสันชมปลาสัน ชมปลาสันชมปลาสัน
12 ตัวโล12 ตัวโล
ชมชมชมปลาสันเสียวขึ้นในเบิ่ง
มาถึงนั่นน้ำฟังมัน
จืด อุ้ยอุ้ย อัญญะ <laughs> อัญญะปลาสันอัญญะ ตามปลาจิกตามปลาจิก
ป้าว่านเฮียพี่น่ะ
เบิ่งคนสิได้บ่
ย่านบาทละร้อยนี่ตัว
ปลาเพิ่นกระไรครับ แช่ว่ามันตัวน้อยซื่อ มันบ่ใหญ่เต็มที่ หันมาทางหน้าข้างฟังเลย จวด มาตามเบิ่งว่าเซียนโยเพิ่นสิ ถือหลายปานใด กำลังหมุน หมุนแล้วครับหมุนแล้ว หมุนแล้วก็โยกโยกโยก อู้ เขาทายอยู่เลย ได้ผลอยู่ เซียนโย อ่ะ ครับเสียมเพิ่นสร้างแก้ว จัดไปหัวหน้า อู้สมกับเพิ่นเป็นแชมป์อีหลีเลยครับเบิ่งตะวันแหกับสีกจอมหมดนะครับ ธรรมดานี่ แหสร้างแก้วนี่เราสิ จอมสิมาขาดก้อนหมูว่าเป็นหยังไง ย่ำละวานมันสีกจอมนะครับมันแตกโพด แซมเจอแซมครับแซมปะทะแซมนี่ แซมแซม เบิ่งมาเบิ่งผลงานเพิ่นบัดนี่ เดี๋ยวเบิ่งของแชมแซมนี่ซะก่อน แชมเจอแชมครับสองแชมอยู่ข้างกัน เตรียมพ่ออัญะ มาเบิ่ง สร้างแก้ววัด อู้ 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 เสียแต่ตัวน้อยครับ งั้นตัวใหญ่นี่โดดเด่นเลยล่ะนี่ <laughs> ต้องขอสันวัด จวด เราเสี้ยนแหทีครับ ฉายาของเราก็คือพอสันป่าซิวอ่าวครับ พอสันป่าซิวอ่าว <laughs> เมื่อเบิ่งผลงานเราเบิ่งผลงานเราบาดนี่ น้องไหนมีปลาซิวอ่าวเสียดพอสันหมดแล้วครับ ปลาใหญ่บ่ค่อยพอน้องเขาแล้วครับ กันปลาซิวอ่าวต้องเอิ้นพอสัน โอ้กำลังสั่นป่าวอะครับ โยกอยู่ครับตอนนี้โยก โยก โยก อือ คือเก่า โดดเด่นโดดเด่น แซมส้นแซม <laughs> ครับผมผลงานก็ขึ้นมาแล้ว ผู้แรก ผู้แรกครับผู้แรก ประมาณ 80ได้ป่ะป่ะ
ถึงอยู่ป่ะ มาถึง
เพื่อถึงกติว่าง70นี่ละ เนาะ
นี่ละ 60 70
ประมาณจะ70ผลงานคนแรกครับผม ที่คอยทยอยขึ้นมาดอกแล้วเขาเจ้าหาอยู่ อันนี้ของ จอมยุทธ กำลังมาอีกยังไม่ทันแล้วครับตัวนี้ยัง
เชิญค่ะ
50-60ทะลุไปแล้วละ อีกจังน้อยไปมาเบิ่งใหม่
50 โลแล้ว
เห็น ขึ้นมาอีกรอบครับ เซียนโยครับยโส ประมาณจัก80 โลสิได้อยู่ดอก
ขอน้อยครับขอน้อย
ปลาข้อน้อยก็มี80 โล
อ่าน
เบิ่งอีกเซียนบุญกองเพิ่น
เช่นทวัด
ยกขึ้นมาดูยกกอง
ว่ามันก็ยกว่าขึ้นมั้ง
ยกขึ้นมาดู
แล้วข่อยยังยกเมื่อไหร่เนาะ
วางหันวางไหน
โอ้ยไม่ใช่กอง
ว่าบางหันคือเบาแท้
ไม่ใช่กองที่ได้มาถึงเซียนโยดอกเมื่อกี้นี่ ไม่ใช่กองที่ว่าง60 50 60ไปเบิ่งเสียมเพิ่นไปเบิ่งเสียมเพิ่น ไปเบิ่งเสียมเพิ่นไปเบิ่งเสียมเพิ่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งเสียม อันนี้ของตานาดครับ ตานาดขายไปแล้วครับของตานาดนี่มันขายไปแล้ว ชุดหนึ่ง
ขายชุดนี้ครับชุดสองครับ
นี่ชุดสองครับมันขาย ในทุนไปขาย
นี่ครับได้แล้ว
ทุนรอบขายไปได้ทุนหรือครับ ก็เลยสิ นี่คือรอบที่สองของเรา ของ ปานาด นาด
นาดนาเวิน
นาเวินเอาอันนี้มันยังนี่
ตะเพียนครับตะเพียน
นี่ชุดที่สองของเรา
แบบนี้แค่นี้ละ
เหลือแซมเพิ่นเดี๋ยวแซมเพิ่นเดี๋ยวแซมน้องโอ้ยแซมมัน แซมแก้ว เดี๋ยวพาไปรุ่นของแซม เพิ่นครับแซม สร้างแก้ว ครับผม สร้างแก้วผู้รอลำในปัตตภีครับ
ไปคนรออยู่
ว้าย
รอคนรอ
เดี๋ยวมันต้องรอมันไม่ต้นน้อย
ตั้งนี้คือบ่ ทานี่มันคือบ่รอทานี่รอเว้ย ไอ้จ้า
เอาถุงใหม่พะเนี่ยแก้วอันใช่ปะค่ะ
กะจักสิว่าจักโลล่ะครับผมกะบ่ถือ70ไป เนาะ
ให้คะแนนหลายเลย
ผมกะบ่ถือ อันนี้ของปลาเจกครับ ประมาณจัก60-70คือกันนั่นล่ะ แต่ก็บ่สู่สร้าง เพิ่นดอกที่น้อยก็สร้างแก้วอยู่ครับ
เดี๋ยวหรือบ่
ก็ถือว่า บ่หมานเล่าขนาดว่าเราบ่หมานเราก็เด็ดกว่าหมู่คือเก่า เหลืออีกแซมหนึงครับแซมมันต้องขึ้นมาโชว์อยู่
แซมขึ้นหาโมงเลยบ่ไหวเด้
<laughs> เอาเปรียบกันได้เนาะนั่นนี่เนาะ
แซมขึ้นมา
เดี๋ยวถ้าติดตามแซมด้วยครับ หลายกว่า มื้อนี้แซมมันก็ยังเป็นแซมคือเก่าแหละครับ <laughs> แซมมันก็คือแซมแหละครับของมันน่ะ
เบิ่งนั่นเบิ่งนั่น ขององค์ดำเพิ่น
มันเหยียบซ่านดัง สร้างแก้วไปเลย โธ่บ่ธรรมดา โอ้พอสันกับได้หลายกันเว้ย โอ้โห เดี๋ยวนั้นตัวบ่ใหญ่ครับ
ใส่แดดเดียวใส่แดดเดียว
ใส่แดดเดียว
1 2 3ขึ้นไป
หามสาม
ดึงไปแซกดึงแม่ดึงให้ยืน1 2
อื้อซึ
เดี๋ยว
มันบอกแข็งแรงอยู่
วาง
เว้ยเบิ่งเอารถว่าจักโล
ปลาฮัดปลาคอกินปลานิ่น
ปลาข้อน้อยก็มีครับผม ปลาข้อน้อย
ปลาซอยน้อยก็มี
ใส่ปลาสอยน้อยเสียม
ได้ละปลาซอยน้อย
เอาปลาสอยน้อยไหมเพิ่นเบิ่งนี่นะ
นี่เด้ปลาซอยน้อย
โอ้ยปลาสอย
ปลาซอยน้อย
ปลาสอยน้อยว่าทางนี้บ่แจ้งว่ะ
ตัวละฝ่ามือ
ปลาสอยน้อย
อันนี้ก็สิผัวนี่ไหนบุ้ยตัวเงี้ยวๆนี่
แจ๋วแจ๋ว อันนี้ของปลาสันครับ ของปลาหันกับคือสิบ่ธรรมดาดอกตี
ต้องก็หาอะไรให้ที่ได้หลาย
บ่ธรรมดาไอ้คนนะครับ มันหนังโตบ่ใหญ่เนาะ
เดี๋ยวพ่อเอาลวดน้ำออกกันผมเดี๋ยวลงเหยียบน้ำมันนี่
ครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
โอ้